ก่อนจะมาเป็น aki จาก Chainsaw Man ที่มีหน้าตาและนิสัยอย่างที่เราเห็นกันในเรื่องนี้ เขาต้องผ่านเหตุการณ์อะไรมาบ้าง และแรงจูงใจในชีวิตเขาคืออะไร รับชมทั้งหมดได้ที่ สวัสดีครับ พวกเรา Uncanny Boy ครับผม คลิปนี้เราจะมาพูดถึงประวัติและ art design character ตัวละครที่น่าสนใจกันครับ พร้อมกับการแสดงความคิดเห็นในมุมมองของเราว่าชอบหรือไม่ชอบตัวละครนี้กันยังไงบ้าง ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ตัวละครที่เราจะหยิบยกมาพูดในวันนี้ก็คือ Hayakawa Aki นักล่าปีศาจแผนกพิเศษ 4 aki เป็นลูกน้องที่จงรักภักดีต่อมาคิมะมากๆ ถึงแม้เขาจะไม่ชอบคำสั่งนั้นขนาดไหน แต่เขาก็จะทำตามแต่โดยดี aki นั้นแก่กว่า denji ถึง 3 ปี แปลว่าตอนนี้เขาน่าจะอายุราวๆประมาณ 19 ปีครับ เขาเป็นคนที่มีนิสัยจริงจังกับการล่าปีศาจ แม้หน้าตาจะไม่ค่อยรับแขก แต่ลึกๆแล้วเขาก็เป็นคนดีห่วงใยผู้อื่นอยู่เสมอ แค่ไม่ค่อยได้แสดงออกมากนัก เขาถึงไม่ชอบหน้า denji ในตอนแรกไงครับ ที่เป็นคนลอยชายชิวๆไม่จริงจัง ไม่มีเป้าหมายในชีวิต ถึงขั้นแอบไปต่อยกันเพื่อให้ denji ลาออกจากหน่วย เพราะไม่อยากให้ denji ตายเหมือนนักล่าปีศาจที่เห็นแก่เงินแบบคนอื่นๆ แต่สงสัย aki มันจะลืมครับว่าถ้า denji ลาออกมันก็ตายอยู่ดี เพราะจะถูกล่าในฐานะปีศาจ <laughs> โถ่เอ้ย <laughs> และสาเหตุที่เขาจริงจังกับการล่าปีศาจมาก นั่นก็เพราะเมื่อ 13 ปีก่อน เขามีความแค้นต่อปีศาจปืนที่ฆ่าครอบครัวของเขา และไม่ใช่แค่ครอบครัวของ aki เท่านั้น ยังรวมไปถึงคนในประเทศญี่ปุ่นและทั่วโลก แค่เฉพาะญี่ปุ่นก็มีคนตายไปถึง 57,912 คนแล้ว จากการปรากฏตัวเพียงแค่ 26 วิของปีศาจปืน และมันยังปรากฏตัวในอีกหลาย ๆ ประเทศทั่วโลก เป็นเวลารวม ๆ ประมาณ 5 นาที มีคนตายไปทั้งสิ้นรวมๆ 1,200,000 คน หลังจากนั้นมันก็ได้หายตัวไปไม่เคยปรากฏตัวมาอีกเลย นั่นทำให้ aki และคนอีกมากมาย ต้องการเป็นนักล่าปีศาจเพื่อตามหาและล้างแค้นให้กับครอบครัวและคนที่ตนรัก บอกเลยไอ้ตัวนี้โคตรโหดโคตรอันตราย ฟังแค่คำบรรยายยังไม่เห็นหน้าเห็นตาก็ขนลุกแล้ว และเพื่อที่จะสามารถต่อกรกับปีศาจได้ นักล่าปีศาจจำเป็นต้องทำสัญญากับปีศาจเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่ง อย่างตัว aki เองนั้นเขาก็ทำสัญญากับปีศาจจิ้งจอกและปีศาจคำสาปใช่แล้วครับ คนหนึ่งคนสามารถทำสัญญาปีศาจได้มากกว่าหนึ่งตัว และปีศาจหนึ่งตัวก็สามารถทำสัญญากับมนุษย์ได้หลายคนเช่นกัน อย่างปีศาจจิ้งจอกนี่เองก็ทำสัญญากับนักล่าปีศาจของทางการหลายคนเลยนะครับ เป็นตัวยอดนิยมเลยก็ว่าได้นะ ความสามารถของมันก็คือ เมื่อเรียกจะสามารถอัญเชิญร่างกายบางส่วนของปีศาจจิ้งจอกออกมาโจมตีได้ เช่นสามารถเรียกหัวมางับ หรือว่าเรียกกรงเล็บมาตะปบศัตรูเป็นต้นนะครับ ลืมบอกไปว่าปีศาจจิ้งจอกมีขนาดตัวใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยนะครับ และสัญญาของ aki ที่ทำไว้ก็คือ เมื่อมันถูกเรียกใช้ มันจะกินส่วนหนึ่งของร่างกาย aki เป็นค่าตอบแทนนั่นเองครับ และอีกตัวที่ aki ทำสัญญาด้วยอย่างปีศาจคำสาป มันก็มีความสามารถที่โกงมากๆเลย นั่นก็คือ เมื่อ aki ใช้ดาบฟันศัตรูโดน 3 ที จะสามารถเรียกปีศาจคำสาปมายึดศัตรูและสับศัตรูให้ตายทันทีได้ แลกกับการที่ aki ต้องจ่ายอายุขัยของตัวเองเป็นข้อแลกเปลี่ยนของสัญญา เอาล่ะครับ หลังจากนี้เป็นต้นไป ผมจะ spoil หนักมาก แบบมากๆๆใครที่อดใจรอดู anime ผมขอให้ข้ามคลิปนี้ไปเลยนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้อรรถรสของคุณลดลงอย่างแน่นอน ผมจะให้เวลาปิดคลิป 3 วินะครับ 3 2 1 เอาละครับ ส่วนใครที่อ่านมาแล้วหรือชอบเสพ spoil ก็ไปรับชมกันต่อได้เลย หลังจากสูญเสียปีศาจจิ้งจอก อาคิได้ทำสัญญาใหม่กับปีศาจอนาคต ทำให้ได้รับพลังมองเห็นอนาคตได้ไม่กี่วินาทีทำให้อาคิสามารถหลบหลีกการโจมตีของศัตรูได้ทัน อย่างกับมีเนตรวงแหวนเลยอย่างไรก็ตาม ปกติแล้วการทำสัญญากับปีศาจยิ่งเก่งค่าทำสัญญาก็ค่อนข้างสูง แต่ปีศาจอนาคตไม่ได้ขออะไรมากมายเลย มันขอแค่เข้าไปสิงอยู่ในตาขวาของอาคิเท่านั้น ด้วยเหตุผลว่ามันเห็นอนาคตที่อาคิจะต้องตายอย่างเลวร้ายที่สุด เขาจะต้องถูกฆ่าโดยเพื่อนสนิทอย่าง denji มันจึงอยากเห็นชัดๆเต็มๆตาครับ และที่น่าเศร้าก็คือมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ อาคิได้ถูกปีศาจปืนฆ่า และชิ้นส่วนของปีศาจปืนก็ครอบครองศพของอาคิ จนอาคิกลายเป็นปีศาจปืนอีกที มันจัดการสังหารคนเป็นจำนวนมาก จนทำให้ denji จำเป็นจะต้องฆ่าอาคิทิ้งซะ ทำให้อาคิตายอย่างเลวร้ายที่สุดตามที่ปีศาจอนาคตทำนายไว้เลยครับ โคตร dark เลยตอนนี้ ต่อไปจะเป็นข้อสังเกตจากที่เราได้เห็น และข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับอาคิก็มีประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าชูเอชะหนึ่งในสำนักพิมพ์หนังสือ cartoon ชั้นนำของญี่ปุ่น ได้จัดอันดับตัวละครยอดนิยมของเชนซอแมน ซึ่งอาคิได้รับผลโหวตเป็นอันดับ 3 ในปี 2020 ก่อนที่จะได้รับผลโหวตมาเป็นอันดับ 1 ในปี 2021 ครับ อาคิแม้จะเป็นตัวพระรอง แต่ก็เป็นที่ชื่นชอบของแฟนๆ อย่างเห็นได้ชัด โคตรป๊อปอะผลคะแนนความนิยมมาแบบเป็นอันดับหนึ่งเลยก็นะ ใครกันที่จะไม่รักอาคิล่ะครับ แม้ว่าอาจจะดูเย็นชา แต่จากที่เห็นเขาเป็นคนที่อ่อนโยน และมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ และเห็นได้ชัดว่าเขาเป็นตัวละครที่มีอดีตอันเจ็บปวดและน่าเห็นใจมากๆคนหนึ่งเลย จากในเรื่องนะครับ อาคิเป็นชายหนุ่มรูปงาม ผมสีดำยาวปานกลาง ตาสีฟ้า เขามักจะจัดผมของเขาในสไตล์ top knot อาคิมักจะสวมชุดสูทและผูกเนคไทเพื่อความปลอดภัยของสาธารณะ ใส่ต่างหูและมักจะเหน็บดาบไว้ด้านหลัง มาพูดถึงฟอร์มปีศาจปืนกันบ้างนะครับ หลังจากที่ปีศาจปืนเข้าครอบครองร่างของอาคิ เขาก็กลายเป็นปีศาจปืน ทรงผมเขาจะหย่อนลง ดวงตาและหน้าผากของเขาจะถูกปกคลุมไปด้วยเส้นเลือดดำ ลำกล้องปืนและสไลด์ของปืน M1911 ยื่นออกมาจากใบหน้าของเขา ที่อยู่ระหว่างดวงตา และด้ามของปืนที่จะยื่นออกมาทางด้านหลังศีรษะ ท่อนแขนซ้ายของอาคิถูกแทนที่ด้วย M16A1 ดูอันตรายมากๆ ต่อไปก็จะเป็นความคิดเห็นของผมกันบ้างนะครับ อย่างที่เคยบอกไปในคลิปก่อน Chainsaw Man มันเป็น cartoon ที่สุดยอดมากๆเลยครับ มันได้ทำในสิ่งที่ cartoon สายหลักน้อยเรื่องที่จะกล้าทำ นั่นก็คือการฆ่าตัวละครหลักนั่นเอง และตัว Hayakawa Aki ก็เป็นตัวละครที่น่าสนใจมากๆตัวหนึ่ง น่าสนใจเกินกว่าที่เราจะคิดว่าจุดจบเขาจะเป็นเช่นนี้ เมื่อเราได้อ่านจนจบ part แรกทั้ง 11 เล่ม จะรับรู้ได้เลยครับว่าอาจารย์ฟูจิโมโตะแกใจร้ายกับตัวละครนี้มากแค่ไหน ทั้งครอบครัวถูกปีศาจปืนฆ่า โดยที่เขารอดมาได้เพียงคนเดียว เขาใช้ความแค้นนี้ผลักดันตัวเองเพื่อเป้าหมายเดียวในชีวิตของเขา นั่นคือการฆ่าปีศาจปืน ถึงอย่างนั้นเขาก็ต้องผ่านการสูญเสียอีกมากมายหลายครั้ง รวมถึง buddy ของเขาเองที่เป็นดั่งอาจารย์ของตัวอาคิเอง อย่างรุ่นพี่ฮิเมโนะด้วย แต่ปลายทางของการที่เขาพยายามมาทางชีวิต นั่นก็คือการถูกมาคิมะหลอกใช้เพื่อทำลายสัญญาของ denji โดยการให้อาคิไปโดนปีศาจปืนฆ่าและถูกยึดร่างไป เพื่อให้ denji เป็นคนที่ฆ่าอาคิ เผื่อว่าจะฟลุกทำลายสัญญาของ denji และโปจิตะได้ ใช่แล้วครับ เขาต้องมาตายอย่างของเล่นที่เล่นทิ้งๆขว้างๆของมาคิมะ ฟังดูเป็นชีวิตที่โคตรโหดร้ายมากๆเลยมันสะเทือนอารมณ์สุดๆ นี่หรือคือผลลัพธ์ที่คนดิ้นรนมาทางชีวิตอย่างเขาสมควรจะได้รับ และนี่เองก็เป็นเสน่ห์ของ Chainsaw Man ครับ ความแน่นอนของเรื่องนี้ก็คือความไม่แน่นอน ไม่ว่าคุณจะเมนใคร เขาก็สามารถมีโอกาสตายได้หมด และไม่ได้ตายอย่างวีรบุรุษหรืออะไรดีๆทำนองนั้น แต่จะเป็นการตายแบบโหดร้ายชนิดที่ว่าทำลายตับไตพังแบบไม่เหลือชิ้นดีเลยอะ ก็จบกันแค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ ชอบหรือไม่ชอบ art design ของ character นี้ตรงไหนกันบ้าง หรืออยากให้พวกเราหยิบยกตัวละครไหนขึ้นมาทำคลิปต่อไป ก็พิมพ์คอมเมนต์บอกพวกเรากันได้นะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา Uncanny Boy ตอนนี้มีช่องทาง TikTok ด้วยนะ